ถ้าเจ้าอยากช่วยพ่อกับแม่จงเร่งมือตามหามณีนพรัตน์ทั้งเก้าให้พบแล้วเจ้าจะชนะกับพวกอินทรีชั่วพวกนี้
วันนี้แหละ ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึก
ก็ข้าบอกแล้วไง ว่าพวกเจ้าไม่มีทางสู้พ่อของข้าได้
เจ้าบอกคนของเจ้าให้ยอมแพ้เสียเถอะเข็มอับสร ขนาดพญางูชลธรผู้ที่เก่งกาจที่สุดบนแผ่นดินอุราคานคร ยังต้องแพ้ให้กับอินทรีอย่างพวกข้า ข้าว่าเรามาพูดคุยกันดีๆดีกว่า
เข็มอับสร ข้ามีอะไรให้เจ้าดูด้วยนะ รับรองเลยเหรอว่าถ้าเจ้าเห็นแล้วเนี่ย เจ้าจะต้องยอมกลับไปกับพวกข้าเป็นแน่
ด้วยมวลอำนาจแห่งปักศรี ฤทธาพญาอินทรีเจ้าเวหา ข้าขอเบิกเนตรสกุณา ทะลวงฟ้าทะลวงแผ่นดิน
เข็มมาสอนลูกแม่
นั่นคือเจ้านางนาริน แม่ของเจ้าเข็ม ส่วนผู้ที่ถูกสาป คือท้าวคำผา พ่อของเจ้าเข็มขอรับ
ทักทายพ่อกับแม่เจ้าซิสิเข็มอับสร
ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน
ท่านพ่อท่านแม่ ลูกก็คิดถึงแล้วก็อยากพบท่านพ่อกับท่านแม่เหลือเกินเจ้าค่ะ
ข้าพญาอินทรีไกรสอนนั่นปู่ของเจ้า เจ้าไม่คิดจะคำความเคารพข้าเลยเข็มอับสร
ท่านคือผู้ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เมืองบังบดวุ่นวาย ทำให้พญางูชลธรต้องตาย ทำให้ท่านแม่ของข้าต้องถูกคุมขังส่วนท่านพ่อของข้าก็ถูกสาปเป็นหิน แล้วเหตุใด ข้าถึงต้องเคารพผู้ที่ชั่วช้าเลวทรามเช่นท่านด้วย
เหิมเกริมยิ่งนัก แล้วเจ้าจะได้เห็นเข็มอับสร ว่าข้าชั่วช้าเร็วทราม ยิ่งกว่าที่เจ้าเคยได้รับรู้มา
พ่อ พ่อ ปล่อยนารินไปเถอะ ข้าขอร้อง
ท่านแม่ หยุดทำร้ายท่านแม่ของข้าเดี๋ยวนี้นะ
ไม่อยากให้แม่ของเจ้าต้องเจ็บปวดได้มากกว่านี้ เจ้าก็ยอมสุราบต่อข้าและพระพงศ์อินทรีย์เถอะเข็มอับสรตามหามณีนพรัตน์ทั้งเก้าให้กับข้า เพื่อที่ข้าจะได้มีอำนาจเหนือผู้ใดในเมืองบังบด แล้วข้าก็จะคืนอุรักคานคร ให้แก่เผ่าพงงูเงี้ยวของเจ้ากับแม่
แล้วถ้าข้าไม่ยอมล่ะ
นางนาลินแม่ของเจ้า ก็ต้องเจ็บปวดทรมานเจียนตาย
ท่านแม่ ท่านแม่
เข็มอับสร เจ้ายอมแพ้ซะเถอะแม่ของเจ้าจะได้ไม่ต้องทรมานไปมากกว่านี้
อย่าไปยอมพวกมันเข็มอักษร พวกอินทรีชั่วพวกนี้มันก็ทำได้เพียงแค่ทรมานแม่เท่านั้นถ้าเจ้าอยากช่วยพ่อกับแม่ จงเร่งมือตามหามณีนพรัตน์พระเก้าให้พบ แล้วเจ้า จะชนะกับพวกอินทรีชั่วพวกนี้
ท่านแม่ พวกอินทรีชั่วอย่าทำร้ายท่านแม่ของข้านะ
จงไปกับข้าเสียเถอะเข็มอับสร
ผู้เดียวที่ข้าจะเชื่อฟัง คือท่านแม่ของข้าเท่านั้น
สีคำ อารักขาเจ้าเข็ม
ท่วงเข็มลุก เป็นไรไหมเข็ม
ไม่เป็นไรค่ะ
เนตรดาว จับตัวเข็มอับสรมา เฮ้ย